สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งนะทุกคน วันนี้ก็พา สาวบีมครับมา ย้ายเครื่องจักรให้ป่าเราครับ นี่ โอ้ จอดไว้ก็โดนเติมแล้วพี่น้องเจ้าสิติดว่าติดดอกครับ เบิ่งส่งแล้วนี่ รุ่นปลุกเสกการช่างครับ แม่งว่ะ คักเลย จากหยังเป็นหยังเลยวะอาญะ บันเทิงศิลป์พัฒนา มากับ เจ้าแม่ตื่นสายครับ เก็บไม้เอ้ย ไม่ไม่ตอดไม่ทั้งหนา สัวเสดมาครับ ถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่ครับ ตื่นสวยครับ โอ้เดี๋ยว ขึ้นไปปลุกเสกมันก่อนครับ หันบ่ติดก็จะได้ ไปยืมแบตเขาเจ้าได้ด้วยนี่ โอ้ ติดเน็ตติดเนี่ยเด้อ รถปลาเหลานี่ขับได้เฉพาะคนนะครับ ขับได้เฉพาะคนที่เคยขับ โอ้ เอ้าติดเสยวะพี่น้อง พูดนะ โอ้ ติดง่ายครับ สารถึงก่อนเลย เบรกอยู่ล่ะ ปาดเสียงใส่เกียร์ ปาด ใส่เกียร์ในสิเขาบ่ท่านนี่ โอ้ ตาย ติดไมค์ก่อนดับเหรอ โอ้เข่าแล้วครับโอ้ ไป พวงมาลัยนี่นิ้วเดียวนะครับนิ้วเดียวครับหมุนได้เลยครับนี่นิ้วเดียวเบาแห้งครับเดียวนี่ เออดูการเลี้ยวครับ ต้องช่วยต้องเล่น control ช่วยนะครับว่าสันบ่ได้ครับ พวงมาลัยนิ้วเดียวเลยอ่ะเบาแห้งครับ ขับสบายครับคันนี้เห็นเก่าๆแบบนี้นี่ ขับง่ายนะครับ แต่ว่าที่แรกอยากใส่เกียร์ยากในจังหน่อย โอ้ เหลืออีกสองคันนะครับเนี่ย มาเอาเทละรอบครับโอ้ เทเลอร์เหลือคันเดียวครับแต่ก่อนเทเลอร์สองคันนี่ย้ายทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ ต้องถอยขึ้นนะ เอฟ ซี ผมก็บ่ค่อยได้ขับหรอกครับส่วนหลายก็มีแต่ขับใหญ่แหละ การขับเกียร์นี่เว้ยสุดยอด ขึ้นแบบง่ายๆเลยครับ เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับกันเลยนะครับเพราะว่า เราต้อง ด่วนมาเอาสองคันนี้อีกครับ สองคันนี้ลำบากครับ ขึ้นยาก ต้องด่วนมาเอาครับสองคันนี้ นี่คันนี้ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับ เจอกัน นะครับปลายทาง แถวแถวบ้านกรวดนั่นแหละ ไป เดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วนะ เอฟ ซี นะ ไปวันนั้น
น้องล่ะ
อันนี้ มันไปวะ ปกลับบ้านบ่ ฮะ ว่าจะอยู่กับทหาร
เออมันมีทหารครับผม
ไปครับ มากับผู้สาวครับ ติดต่อสอบถามได้ครับขายตลอดทางครับ
รอบที่สองเอารถด่วน
อืม ไปทางอะพุ่นละสีเกตครับ โยกปะ บ่โยกดอก เสกไว้แล้วบ่โยกดอก
บอกหลายปานนี้
มากับ เอส เจ็ดร้อยของเราครับ ก็ งานอยู่แถวนี้ก็ยังเหลืออีกนะครับแถวนี้ยังเหลืออีก สองสาม เส้นครับแต่รอ เอกสารงานมันยังไม่ครบครับ งานมันยังไม่ครบก็ทำยังไม่ได้ครับ นะครับก็ต้อง รอก่อนนะครับแต่ว่า ในระหว่างที่รอเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าก็ย้ายรถไปรับจอบตัว รับจอบแถวบ้านครับ ไม่รู้ว่าจะงานจะคือไหมครับแถวบ้านก็อันนี้เพิ่งจะทำด้วยกันครั้งแรกครับแต่เราเราต้อง ลองดูครับ ลองดูถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับว่า เขาจ้างรายวันนะไม่รู้ว่าเขาจะ จ่าย ตรงตามนัดไหมหรือว่ายังไงนะครับ ก็ต้องลองนะครับ ถ้าเขาจ่ายเราก็ทำครับถ้าเขาไม่จ่ายเราก็ย้ายเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ นี่ มาสองสามสี่คนแล้วครับพี่น้อง ก็ธรรมดาครับ แถวนี้ก็สุดเขตประเทศแล้วครับ สุดเขตประเทศไทยแล้วข้ามไปอีกน้อยเดียวก็ฮอดประเทศเขมรแล้วครับ นี่ ก็นั่นแหละ บ้านเรานี่รับงานทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์เก่าเลยพี่น้อง ผู้ใดมีงานมีการเด้อไปเบิดแล้วครับว่าจะจ้างครับ นอกพื้นที่เราก็ไปนะครับ ขอแค่ เอฟ ซี บอกว่า อยากจ้างปลาเรานี่ไปได้หมดครับ ขันมีหมองบ้านแหน้ำนี่แห้งแต่มักครับ ราคาถือกับไปครับพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าผมจะเอาไปลงตรงไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ